แหสั่น ว้าว เอ้า มาตั้งแต่ตอนไหนวะ สวัสดีครับ ผมพุกวาซันตี้ครับผม คลิปนี้ มีกูคน เดียว ไม่มาสักคน ไอ้ห่านัดไม่มาสักคน ไม่มีใครมาสักคนเลย คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่แบบว่าชิวๆหน่อยนะครับ ต่าง จากทุกคลิปนะฮะ ว่าคลิปนี้ ผมจะมา หาปลานะ ผมจะมาทอดแห คนเดียว เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมานั่งกินกับไอเอิร์ธสองคนนะฮะ คือนัดเพื่อนไว้ไม่มีใครมาเลยสักคน เดี๋ยว เชี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปทอดแหกันเลยเนาะ ดูว่าจะได้ปลากี่ตัว
ไปตั้งกระทะ
ตั้งกระทะ ไปตั้งกระทะเพื่อจะทอดแหกันนะครับ ไม่ใช่อะไรสัตว์ คลิปนี้ ทำขึ้นมาเพราะว่า มีคอมเมนต์หนึ่งจาก คลิปทำโทษไอ้แบงค์นะฮะ บอกมาว่าทำไมน้องๆ ไม่ลองทำคลิปหากินแบบกินอยู่แบบบ้านๆดู คือผมอยากจะบอกผ่านคลิปนี้ไปนะครับว่า ผมเป็นคนที่ หากินแบบบ้านๆไม่เก่งเลยนะฮะ แล้วอันนี้ทอดแหก็ แหแทบจะไม่แตกเลยมั้งเนี่ย แต่ผมก็จะทำนะฮะตามคอมเมนต์เพราะเขาบอกว่าน่าจะ work โอเคผมก็คิดว่าน่าจะ work เพราะผม ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะผมทำไม่เป็นนะฮะ แต่ผมทำไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวฤดูหนาวนี้ จะ ไปไต้หนูไป <laughs> ไปดักหนู ไปดักหนูด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ ทอดแหก่อน โอเค
ใส่น้ำมันไป
น้ำมันด้วยเดี๋ยวโหสัตว์ ตอนนี้ พวกเราเจอกับปัญหาใหญ่นะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่ เกิดจากความสะเพร่าของผมเอง เราลืมเอาเหยื่อมาล่อปลาครับ แล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย ลองดูหวานก็หวานไม่เก่งเดี๋ยวดู ว่าจะได้แค่ไหน นี่นะครับวิธีหากินแบบบ้านๆนะฮะ ไทยบ้านแท้ๆนะฮะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงนะแต่ผมทำอย่างนี้ เย็ดเข้
ไม่แตก
ไม่แตก <laughs> ว่าแล้ว คลิปนี้แบงค์ไม่มาเรื่องจากติดธุระนะฮะ ส่วนมีสมาชิกอีกคนนึงก็คือเป็นสมาชิกเพิ่งเข้าใหม่ ก็ไม่มาเหมือนกัน มันบอกมัน มาติดธุระอะไรของมันไม่รู้ ก็มีแค่ผมกับไอ้เอิร์ธเหมือนเดิมนะฮะ โหเชี่ย ได้ครับได้ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย ได้ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เอิร์ธ เปลี่ยนมุมนะฮะ เมื่อกี้เป็นมุมนู้นได้หนึ่งตัวเดี๋ยวมาดูว่ามุมนี้จะได้กี่ตัว นี่แสงจะหมดแล้วเดี๋ยวเสร็จนี่เราก็จะมาย่างกิน ในคลิปนี้เลย ว้าว นี่น่าจะเยอะนะ
เงียบ
โอ้ยสัตว์ แหสั่น อันนี้พูดจริงครับไม่ ได้ตลกนะคือแหสั่นจริงๆ เฮ้ย แหติด
ปลาบุ่ง
นี่แหติด อ๋อ ตรงนี้เป็นท่อฮะ พอดีแหติดท่อ มันเป็นท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ พ่อผมฝังไว้ โอ้ย แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ย สรุป ว้าว ได้ปลานิลหนึ่งตัวครับผม สรุปฮะ ได้ปลานิลทั้งหมดสองตัว แล้วก็ที่เหลือไม่ได้เลย ปลานิลสองตัว เดี๋ยว จะก่อไฟย่างตรงนี้เลยนะฮะ ไปกินกับไอ้เอิร์ธสองคน สองคนมาสองคนได้สองตัว เนี่ย เห็นไหม พอมาสองคนก็ได้สองตัวนะ ถ้าพวกนั้นมาก็ได้สี่ห้าตัวแล้ว คลิปนี้ก็ยังไม่จบ <laughs> ไม่รู้กูจะพูดทำไมดิ อันนี้เดี๋ยวจะไปตัดไม้ไผ่เพื่อจะมาทำไม้เสียบปลานะฮะ ไม้ไม่ต้องเอาไม้ใหญ่ก็ได้ เอาเนี่ย เออ มา ไม่ เอาพืช
มึงมาถอดเสื้อแดงนี่
ลืม ฮะ เอ็ด โอ้ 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 ผู้ใด
ตกน้ำ
ผู้ใดที่ฝึกบ่เข้าตา ทำโทษ ให้เรียนตัดสิน ในที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะฮะ จากการ จุดไฟ จากการจุดไฟ ชั่วโมงกว่า โอ้กดแปลงเอ้ย ในที่สุดนะฮะก็จุดไฟสำเร็จ เดี๋ยวเราจะมาย่างปลากันเลยดีกว่าแล้วจะได้กิน นะแล้วก็ปิดคลิป เอ้ยสัตว์ นี่ฮะ วิถีไทยบ้านสไตล์ของวาซันตี้นะฮะ ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา <laughs> ก็จะลำบากลำบน กว่าคนอื่น นะ เอาปลาก่อน เอาปลาก่อน นะความอร่อยความคลาสสิกของความเป็นไทยบ้านมันก็อยู่ตรงนี้ฮะ การ
ป่ามันบ่ทันตายเลย
มานั่ง ย่างปลาอยู่ข้างสระข้างงานนาแบบนี้
ระวังแต่ไม้มันห้อย
ในที่สุดฮะก็ได้กินนะ ตั้งมาตั้งแต่บ่าย ปลาสุกแมงยันมืด เย็ด นะครับผม สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้เดี๋ยวชิมปลา <laughs> เดี๋ยวชิมปลาก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง บอกว่าอร่อยฮะร้อนแล้วก็ บอกเลยว่า แล้วก็ขอบคุณพี่ที่มาคอมเมนต์นะครับที่ทำให้คิดไอเดียดีๆในการทำคลิปแบบนี้ได้นะฮะ ในการที่ทำคลิปหากินแบบบ้านๆ ก็ได้ feel ดีคิดถึงสมัย ตอนยังเป็นเด็กที่พ่อพามาทำอะไรแบบนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้รายการฟู้ดลองนะฮะกำลังจะมาแล้วนะ
ฟูด รัง
สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ หากใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินปลากับพี่เอิร์ธกันดีกว่า ไป